สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมผมมาจะมาถ่ายคลิปเรื่อง ผมผมจะรีวิวเมืองตายกับถนนกองทัพครับ
สวัสดีครับทุกคน เราจะมารีวิวด่านก๊อฟกันนะครับ ด่านก๊อฟกัน
โอเคครับทุกคนถนนถนนของกองทัพผมเล่นมาแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยดีครับ
เดี๋ยวเราหาเหมืองเดี๋ยวแล้วว่าหาเหมืองตาเจอไหม
ฮะ หาเมืองตายไม่เจอ
เหมืองตาย เหมืองตาย
วันนี้นะครับ
เหมืองตาย
ตอนนี้เราได้ได้บันทึกรางตายอัลฟาแล้วนะครับ หรืออีกอีกชื่อหนึ่งก็ Death Real เนี่ย
เดี๋ยว หาเนี่ยหาที่ ด่านก๊อฟเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว หาเหมืองตายไม่เจอ งั้นเปลี่ยนเป็นเล่นอีกอันนึงก่อน
ชื่อ
ที่ที่ด่านว่าภาษาไทยก็แม่น้ำที่ตายแล้ว กระสุนอานันต์ กระสุนฟินิตี้แต่ว่าดีมาก นะเข้าเข้าเซิร์ฟพี่เลย
โอเค
แล้วแบตผมเหลือสามสิบผมเล่นได้ไงวะเนี่ย
แบตผมห้า แบตผมเหลือห้าสิบ
โอเคแล้วเล่นอันนี้จบโอเคเร็วเลย นี่น้องชายผมชื่อว่าเฟเวอร์
เล่นเล่นเสร็จค่อยเล่นเหมืองตายใช่ไหม
เหมือนตายเออใช่แต่หาพี่หาไม่เจอ มันพิมพ์มันเล่นไม่ได้นะ เข้าเข้าได้ และคุณภาพเกมครับผมจริงมาก
สมจริงอยู่นะครับ
เข้าแล้ว เข้าเร็วอ่ะ
แต่คลิปโรงแรมที่อย่าหาอย่าหาเล่นเนี่ยคือทุกคนอย่าหาเล่นจริงๆนะครับ คือผมผมเตือนแล้วนะครับ อย่าหาเล่นนะครับ ใช่ใช่ไหมครับพี่เฟรม
อืมก็ดู
อย่าหา
นี่นี่งกจริงเลย โอ้
อุ้ย
ขายราคานี่ แพงเอาการ
ถูกสุดก็สามห้าอ่ะซื้อ อ่ะสวมใส่แม่ม กระสุนมีสิบอ่ะ
เล่นตรงนี้ผมมีตังค์เป็นร้อยนะตอนนี้ซื้อก่อน
อ่ะกระสุนมีสิบอ่ะพี่เฟรมใช้อะไรขายเหรอ
นี่นี่นี่เลย
คือว่าแต่พี่เฟรมเอาอะไรขายเหรอถาม
ทอง
อ๋อ
อันนี้ก็ถึงจะทำกัดใช่ไหม
ใช่
โอเคไปกันเลย
ตอน มันมี
อ๋อถูกนะไอ้ยแป๊บนึงพี่รีบซื้อของแบบของจำเป็น
อืมของของจำเป็นก็ ของมันต้องมีด้วยนะอันนี้
ทานทานทานเดี๋ยวพี่ซื้อทานก่อน
อัน
โอเคตังค์ผมหมดยัง
ยังเหลือสิบห้า
หา พี่ซื้อทานเราไม่ลองก่อน ทำไมทานต้องไปถามอยู่เลยวะ ไปไหนต่อ
หายใจไม่ออก
บ้าปะเนี่ย
ฮะ
พันเหยี่สิบเลยเหรอ เกมเธอไปออกเดินทางกัน
แต่เพิ่งซื้อของซื้อของจำเป็นก่อน ไม่อะไร อันนี้ไงสำหรับตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราตายขึ้นมา
ขับเลยเว้ยขับเลย
แป๊บ กดเชื่อม
เซโนทีเน่อะไรฮะทุกนี้เอมาเทโรเอจอพระจอย อ่ะเอาเลย
ไม่จะติดตรงไหน
ตาย
รู้แล้วติดตรงไหน อ่ะหัว
กระโดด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 เอ้ยเอ้ยยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยพี่จมน้ำอยู่เนี่ย
โอเค
ไม่เว้ยพี่ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยพี่ขึ้นไม่ได้คุณงงอ่ะ ตอนนี้ครับผมจริงมาก
กับผีใช่ไหมครับ
เอาพี่ขับไปเลยขับไปเลย
เออ ให้เฟรมขับอ่ะ
ขับเลย
ให้เฟรมขับ
พี่ที่ถูกใกล้ไหมเห็นไหมครับ
โอเคได้ มาออกเดินออกเดินทางได
ตอนนี้ครับโอเคมากอืม
้ โอเคมากนะครับทุกคน ตอนนี้ประมาณสี่ร้อยเมตร
เนี่ย พี่จมน้ำได้ไงวะเธอไม่จอดก่อน
เอ้า อะไร ว้าย ไปแล้ว
เอาซื้อจอดก่อน เฮ้ยเรือนี้ถอยได้แล้วอ่ะไปได้เลย
เพิ่งรู้ว่าเรือนี้ถอยได้ใช่ไหม
จริงจริง
ไอเกโดเมโด ไอดูฮาดูเด
เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
เออ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
เออ
เดี๋ยวมาพี่ขับเอง พี่ขับเอง เดี๋ยวพี่ขับดีมากเฮ้ยพี่ขอขับนะ โอเค โอเคขับแล้วนะมันก็ไม่ได้ขับยากเลย ไปไม่ได้วะ น้ำมันหมดหรือเปล่าวะไม่หมดหรือเปล่า พี่ขับไม่ได้อะพี่เว้ย
ไหนเขาดูหน่อยดิ
เนี่ยพี่กดตรงนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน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 ไม่ไปอะ
ไหนเขาดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยพี่ดูดูพี่เว้ย
น้ำมันหมดแล้ว
โอ้ตาย
น้ำมันน้ำมันสำรองก็ไม่มีเนาะ ไอ้เฟรม ฉันนั่งตกปลาอยู่ใน
แล้วเราจะทำอะไร
ตาดู
เราต้องว่ายไปแล้วเนาะ
อ่ะก็ไปดิ
อืม
เร็วกว่าเยอะเลย
ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นบกก่อนเดี๋ยวพี่วิ่งเลยอ่ะ คือตอนนั้นเรามีหมู่บ้านเนาะ ไกลอ่ะ พี่ไม่น่าซื้อปืนน้ำเลย เฮ้ย ใครมายิงวะเยอะไหม ใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมเกมนี้ถูกจริงจัง ข้างหน้าก็อยู่ใกล้ไกล
ทำไมมาหมดอะไรตอนนี้บ้าง
ไอ้ปกติหามันก็ไกลไกลอย่างนี้ใช่ไหม
มันไปตั้งสองพันสองพันกว่าเมตรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเจ้านี้เสร็จเดี๋ยวไปเล่นเจ้าต่อไปใช่ไหมเฟรม ต่อต่อไปจะได้สู้กับไอไอบี้แล้ว
ทำไมเกมนี้มันยิงแม่นจังพี่ พี่ยิงแม่นหมดเลยนะ อุ้ยนี่ ได้ต้อง ตรงนี้ต้องยิงระยะใกล้แฮะไม่ถนัดเลย
ขนาดแต่ระยะไกล
คุณปู่คุณปู่ เฮ้ยเสียงมันเหมือนเสียงเสียงมันเหมือนก๊อฟไง
เดี๋ยวกันนะ โอ้ยอันนี้ต่างต่างกับ เกมเกมเกมอื่นจริงๆคือมันอะไรรู้ไหม
ทำไม
อืมเดี๋ยวนายธนาคารอยู่ไหนวะ
มันมีเหรอนี่ไงมีธนาคาร อันอยู่แถวๆธนาคารก็ได้ มีทานมีทาน โชคดีแล้วมันไม่มีที่เก็บของให้เนี่ย เฮ้ย ดีจริงๆ เดี๋ยวละอืม
วิเหล็กเหล็กเหล็ก ปกติเจ้าไหนไม่ไม่เคยแหลกขนาดนี้นะใช่ไหมเฟรม
อืม ที่ไหนวะ ในธนาคาร ไม่ในธนาคารไม่มีเหรอ
เดี๋ยว
ธนาคาร
เดี๋ยว ไม่เจอ
เออ
คุณปู่
ไม่รู้
อุ๊ยเกือบตาย
ฮะ
เกือบตาย
เก็บตาย
อุ้ยมืด
เดี๋ยว แล้วไป
ฮะ
หา ถ้าตายธนาคาร
กาก
หาเราเจอกันก็ได้นะ อีก เออไม่มีตายเลย ไม่รู้มันถึกจังวะ
เสียงเลยวะเสียงแมวเหรอ
นี่เสียงแมวจากบ้านผมหรือว่าเสียงแมวจาก ที่เสียงอ่ะ งงอ่ะ
เอองง เดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงแมวหรือเปล่าครับ ทุกคนครับได้ยินเสียงแมวหรือเปล่าครับ
นี่โจรสลัดนี่หว่า
เออ
มี
มีผ้าพันแผลไหม
มี
ชุบฉันหน่อย
เดี๋ยวพี่ชุบ
อุ้ยเจ้านี้ เจ้านี้กระพืบไม่ได้ ปกติ
พี่ไม่เจอในบ้านพอดีเลยนะเนี่ย โอเค
โอเค
มีหายไหม
ฮะ
มีหาย ใช่ปะ
ไม่หาย
ไม่
แล้วตัวไหนมันห้าวะ
นี่ไง เดี๋ยวพี่หยิบเลย
มีรหัสธนาคารด้วยใช่ไหม
โคตรใหญ่อะรหัสธนาคาร
เออเดี๋ยวแล้วทำไมหน่วยมันยาวขนาดนี้เนี่ยปกติมัน
ยาวกว่า Dead Rails ของจริง
โอ้ยยาวยาวเท่าจู ยาวเท่าจู
เหมือนพี่เจอะ
ยาวเท่าจูคนสร้างเลย
อ๋อ มันพี่ก็เพิ่งรู้ว่าเราเก็บได้ ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
เก็บเลย
เก็บในนี้อ่ะ พี่เพิ่งรู้แต่เดี๋ยวพี่ใส่ให้
ทำไมรหัสทำไมรหัสถึงมันเยอะ
อู้มันก็เลื่อนช้าจังวะเฮ้ย แล้วเลื่อนมันเลื่อนช้า เดี๋ยวพี่ใส่มั่วก่อน เลื่อนมันช้ามันก็ช้า
สี่ หกหก
พูดช้าเลื่อนช้า ใช่ไหมหก
หกหก
หก
สี่
สี่
สอง สอง โอ้ย
อ๋อพี่
มาทำไมวะ ใช่ไหม
เก็บของเก็บของ
อุ้ยเอเมอรัล
เก็บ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 
ใช่ไหม
แล้วกดหนีบใส่แล้วก็กดตัววันช้า
ง่ายวะ
ง่ายง่าย แต่ตอนแรกพี่มีวิ่งเอ็กล้อเขียว พี่เก็บของเลย
แล้วก็เอาไปใส่ในรถไฟใช่ไหม
อืม
ไอ
เราไปดู เฮ้ยนวด
อยู่ด้าน
ในนี้มีอะไรไหม
ไอในอำเภอยิงนี่แม่น เหมือนต้นฉบับเดะเลยใช่ไหม
เอาเอาไปเราดูทางกัน
สำ
ไม่ใช่ทาน
สำรวจบ้านก่อนเลย
ไปหาทานกันก่อนนะ ทานนี่ได้ฐานละ
นะเก็บซอมบี้ก่อน
พี่เก็บตอนนี้พี่เก็บถ่านละ เดี๋ยวหาานเพิ่มเออหาฐานเพิ่มดิ
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ
หาฐานเพิ่มหาฐานเพิ่ม เจอไหมเจอไหมเจอฐานไหม
ไม่เจอ
เดี๋ยวเราเอ้ยเจออยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย บ้าน
มันกำลังเก็บซอมไหม
โอเคไปกัน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะได้เอาซอมบี้ไปหลอมด้วย
อืม
คือแบบต้องกลับไปไกลอ่ะใช่ไหมโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยเพื่อเดี๋ยว พี่เก็บโจรสลัดมาด้วย
อืมเก็บด้วยนะเก็บจนให้กระเป๋าเต็มเลย
เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้นะให้ให้เธอเดินไปแล้วก็มาตรงนี้เอ๊ะไม่ได้นี่หรอกเพราะทานอยู่กับพี่ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวฉันจะได้ไปสตาร์ท
เฮ้ย
สตาร์ทรถ
เธออยู่ตรงนี้ก่อนหยุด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 ก่อนเดี๋ยวพี่ทิ้งฐานให้อ่ะ
อุ้ยเกาะ
เอาไปสองก้อน เฮ้ยเก็บก่อนเก็บฐานก่อน
อ๋อกระเป๋าเต็ม
แล้วเธอมีถ่านไหมในกระเป๋าอะ
อืม
มีถ่านไหม
ไม่มีมีแต่ซอมบี้
เดี๋ยวก็ดรอปได้เนาะ
อืมหลอมได้ แต่ละเจ้ามันก็หลอมได้อะ
ข้อเสียของด่านนี้มันคือ น้ำมันหมดเร็วเนาะแต่ข้อดีคือ
คุณภาพดี
และกระสุนปืนก็อนันต์ นี่ดู skill กวางดูพี่พี่ ชอบชอบชอบ นี่เรือของเรามาถึง
และแล้วก็โมเดลของปืน ด้วยกระสุนแล้วก็กระสุน
นี่แบบที่เราชอบเล่นเนาะ
ใช่แล้วก็กระสุนที่มัน
ดูดีดูดี
ที่มันไม่มี ไม่มีมันหมดลืม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งขับนะ พี่เอา น้ำมันใส่ก่อน พี่ขอขับนะพี่ขอขับนะ
สตาร์ท พี่เฟรมพี่เฟรม เอาเอาซอมบี้ออกไงอะ
เนี่ยกดตรงกระเป๋าตรงนี้แล้วกดทิ้ง
เอากระเป๋า
เอ้ยเอ้ย เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ โอเค เสร็จแล้ว
เฮ้ยอย่างเร็วอะเรืออย่างเร็วอะ
อ่าซอมบี้มัน รอไม่เป็น
อ่าซามินามินามินาเอะเอะ
โอ้ยเฟรมกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
พี่อยากแข่งเลย
โอ้ย น้ำมันก็มันก็ น้ำมันตู้หมดเร็วแท้
เฮ้ย อันนี้ขับยากจริงพี่ไม่เถียงอะ
ฉันน้ำตกมาอยู่ดี แต่ข้อดีคือที่มันดูดูตรงหลอดเมตรดิ ขึ้นโคตรไวอ่ะใช่ไหม แล้วขนาดตอนเราเดิมก็นับด้วยนะประเด็นใช่ไหม ฮะ ตอนเราเดิมก็นับด้วยนะประเด็นใช่ไหม
เกมนี้ดีจริง
ดีจัดๆเลย ทั้งปืนที่กระสุนไม่มีวันหมด
เฮ้ยรู้ละจริงมันไม่ได้มาหมดแล้วนะ พี่ลืมสตาร์ท คนเห็นทุกคนเห็นปุ่มนั่นเครื่องยนต์ไหมกดมาอีก เออ เออ
ตืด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 
ในบ้านมาหลอกเนี่ย
วุ้งปั๊บปั๊บตืดตืดตืดปั๊บปั๊บตืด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 
แต่เจ๊ผมว่าเร็วอยู่นะ โอ้
พี่เฟรม
อะไร
ในเรือที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีมันมีอ้าวเฟรมไม่เห็นไม่เห็น หลอดเมตรด้านด้าน
เฮ้ย
ด้านสูงสูง
เฮ้ยน้ำมันหมดเฮ้ยน้ำมันหมด
พี่เฟรมฮะ
น้ำมันหมด
อ่ะมันเบิด เอาใช้ทานดีใช้ทานดิ
ไม่เป็นไร พี่หลอดเรียบร้อย
อ๋อกลับไปพี่เฟรมพี่เฟรม
ไป
ขอถามอะไรหน่อยนะ คือ พี่เฟรมเนี่ย รถเราเนี่ยมันมี ถ้าเฟรมไม่เห็นหลอดหลอดเมตรอยู่ด้านที่อยู่ด้านบนจอเราอ่ะ ในเรือเนี่ยมันมีให้ดูด้วยนะเห็นไหม
ห้ากิโลเมตรห้ากิโล เอ้ยในบ้านใช่ไหมบ้าน
ใช่
ทางขวา ไม่เห็นด้วยเหรอวะ เห็นอะไรเออ ไม่มันเป็นทางที่สุดอะไรเจอวะ แต่ว่าถือว่าเจอแต่เราไม่เห็น
เออน่าจะไม่เห็นนะเอาจริงอ่ะซอมบี้ฆ่าง่ายมากใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นในต้นฉบับจริงนะมันกระสุนจะต้องมีแต่ความจริงแต่ในเกมเนี่ยมันไม่มีเพราะว่าเพราะว่ากระสุนเนี่ยมันขี้เกียจทำใช่ไหม
พี่ได้กี่โมงเยอะยัง
อืม
น้ำมันหมดแยะ เธอเอาเอาซอมบี้มาหลอกแล้วปะ
ฮะ
หรือว่าซอมบี้หมดแล้ว
หมดแล้วซอมบี้
นี่จะจ้ะ
ใกล้จะถึงหนึ่งหมื่นเมตรแล้วใช่ไหม แล้วเฟรมมีซอมบี้ไหม
หมดแล้วนะ ขอโทษนะกัปตันต้องเอากัปตันมาหลอกแล้วปะ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดตอนคือซอมบี้จะโผล่มา
งั้นก็แสดงว่า
เออมันจะโผล่มาแบบในน้ำหรือขึ้นฝั่ง
สตาร์ทรถ เอ้ยสตาร์ทเรือนี่หว่าเอ้ยพูดผิด
เย็นไปได้หมด หรือประทัดประทัด
ประสาทน้ำมันหมดพอดีเลย
ไม่เจอ
เสียงแมวอีกแล้ว
รอแน่
ฮะ
โอเครอแน่ลืมไปมันเป็น เรื่องได้เรียเพลินเกินไป นี่ มีตัวหน้าไหนก็เข้ามา
โทษทีเล่นเดทเลี้ยวมากเกินไป ซ้ำ
มาดิ มาดิ เดี๋ยววางแผล ตัวติดตั้งโอเคมา
ที่วันนี้จะได้เอาซอมบี้มาหลอมด้วยนะ
เวลามัน เฮ้ยข้างหลัง
อ้าวไอ้ท้าทายระบบ
แต่ปราสาททำไมมันอยู่อย่างนี้วะเนี่ยแล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย หรือว่าปราสาทมันพังแล้ววะ เฮ้ยขึ้นยังไงปราสาทเนี่ย
ใช่ปราสาทที่ตายแล้วใช่เปล่า
ปราสาทมันปราสาทที่พังแล้ว
อ้าวท้าทายระบบร้อยบี้
เฮ้ยมันเป็นปราสาทที่พังแล้วหรือเปล่า
อา อาจารย์นะ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้อะไรนะ
โอ้
เป็นไร
ก็เนี่ยดูดูหน้าปราสาทดิ มันไม่ มันไม่มีคนสร้างของปราสาทเลยด้วยซ้ำนะ ซอมบี้ตัวไหนท้าทายระบบก็มาไอ้นี่ท้าทายระบบใช่ไหมคุณลุง
เพื่อตอนนี้ทุกคนสร้างไว้เลย
โอเคยิงไข่แม่มตาย
หรือว่าข้างหลัง
ไอ้นี่ท้าทายระบบใช่ไหมเฟรม ฉันว่าคลิปนี้นานชัวร์ใช่ไหมเฟรม
แล้วแบตพี่น่ะเหลือยี่สิบเอ็ดนาที ให้ตาย
หมายฉันเหลือสี่สิบเอ็ด
เธอ
ทีเล่นกับ โอ้ เอ้ยตัวอะไรมันยิงฉันวะ จะตายจะตายซอมบี้นักว่ายน้ำนี่วะ
เฮ้ยมีจริง
มี จริง
เฮ้ย ยิงก่อนเดี๋ยวดิ ไหนวะซอมบี้นักว่ายน้ำอ่ะเจอว่ะนี่เจอละ อ่ากระจอก ซอมบี้นักว่าย น้ำ น้ำอยู่
ที่เป็นขอยืมผ้าพันแผลหน่อยได้ไหม
ไม่ได้อี ไม่ถ้าเกิดที่ถ้าเกิดเธอตายแล้วก็แต่พี่ไม่มีผ้าใส่ชุบ เฮ้ยว่าม่วงเฉย ไม่บักอะไรปะเนี่ย โอ้ว่ะ ไอ้ก่อท้ายเรือดิ อืม
หึ
ไม่จะบอก
อะไร
พี่กระเป๋าเต็ม
ฉันกระเป๋าไม่เต็ม แต่อย่าพึ่ง อุ้ยแหละอุ้ยอุ้ย slow motion มา เอ้ยลืมสตาร์ท สตาร์ท
แล้วพี่นุ่ยยิ้มดีใจจัง มันที่ชอบร่วงจังวะ
นี่เฟรมล่วงเอ้ยเออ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  อุ้ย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  อ้าวซอมบี้จากที่ซอมบี้ลอยกลายเป็น
ใส่ได้ยัง
พี่เฟรมจะขับอีกแล้วเหรอ
อืมชอบผัก เอ้ยเจอบ้านว่ะ
โอ้ มาแค่ส่วนหัวเอาทั้งตัวดิ เออ
ว่าไม่มีอะไร
ว้ย สร้างกับคน เบื่อเบื่อแมปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ลองดูดีๆแล้ว เฮ้ยมันมีช่องให้ทะลุ
อ่ามีจริงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิเฮ้ยอะไรวะ
บ้าก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยบ้า
อุ้ย บักกะบักกะบัก
ถ้าเกิดใครอยากดูครับไปดูที่ช่องเฟรมเฟรมแอนเฟเวอร์เลยถ้าเกิดใครอยากดูนะดูที่ช่องเฟรมเฟรมถ่ายเฟรมถ่ายคลิปอยู่ปะ
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่ปะ
ถ่ายคลิปอยู่
โอเค
ใครอยากดูมาดูที่ช่องผมได้นะครับที่ Fame and Favor เออเออขึ้นไม่ได้โอ้
อีแยะเก็บในร้านค้าอีแยะ โอเค ไปจะหมดละขอเก็บขอเก็บตรงหน้านี้ เก็บออก